อย่างแรกเลยให้ติดตั้งอุปกรณ์ค่ะจากในคลิปเรียกว่ากระบอกสูบกำหนดให้เป็นหมายเลข1.0ค่ะส่วนตัวนี้เรียกว่าโ er, รเลอร์3ทิศทาง2องตำแหน่งหรือลูปกิ้ง2ทางกำหนดให้เป็นหมายเลข2.3และตัวนี้เป็นหมายเลข2.2ค่ะ กระบอกสูบกำหนดเป็นหมายเลข2.0เลอรลูกกิ้งสองทาง1.4 และโรเลอร์1.3ส่วนตัวนี้เรียกว่าเมนวาวกำหนดให้เป็นหมายเลข1.1และ2.1ตัวนี้เรียกว่าทูเพเซอร์วาว หรือว่าความดันสองทางให้เป็น1.6ตัวสุดท้ายเรียกว่าอุปกรณ์ควบคุมทิศทางวาวสามทิศทางของตำแหน่งให้เป็น1.2ตอนนี้เริ่มจากจากแรงใจ่ายจลมเข้าไปที่รูลมหมายเลขหนึ่งของทุกอ,อุปกรณ์ค่ะ ต่อมารูหมายเลข2ของวาล์ามทิศทางสตำแหน่ง1.2ต่อเข้าไปที่ทูเพรสเซอร์วาลหมายเลข1.6ที่รูหมายเลข1รูหมายเลข2ของทูเพสเซอร์วาลไปหาหมายเลข14ของเมนวาล์ว1 1ส่วนเลข12ของเมนวาล์ว1 1ไปที่รูหมายเลข2ของโรเลอร์1.3 กลับมาที่เมนวาว1.1จากรูหมายเลข4เข้าไปที่กระบอกสูบ1.0ทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่ออกและหมายเลข2ของเมนวาว1.1ทำให้กระบอกสูบเคลื่อนที่กลับจากเมนวาว2.1รูหมายเลข12เข้าโรเลอร์2.3และรูหมายเลข14เข้าโรเลอร์2.2 จากนั้นรูหมายเลข4และ2ของเมนวาล2.1เข้ากระบอกสูบ2.0กลับมา <you S 2> ที่โทเพเซอร์วาล์น1.6ำรูหมายเลข1เข้าโรเลอร์หมายเลข1.4่ เมื่อเรากดปุ่มที่อุปกรณ์หมายเลข1.2กระบอกสูบทั้งสองกระบอกสูบก็จะทำงานเคลื่อนที่ออกและเคลื่อนที่กลับ i okay.